Om
கருமாரி
ไหม ต้องทำไหม ต้องทำไหมลูกอย่าตอบเองนะ ให้ท่านแม่ตอบนะ ถ้าทำพยักหน้าทำไหมต้องทำไหมต้องเสริมให้ท่านแม่ไหม ต้องเสริมให้ท่านแม่ใหม่ไหม ท่านแม่ต้องเสริมไหมลูกให้ท่านแม่ตอบนะ เสริมไหม หรือให้ปฏิบัติก่อน ปฏิบัติก่อนใช่ไหม ใช่ไหมท่านแม่ ปฏิบัติก่อนไหม ใช่ไหม ให้เขาปฏิบัติใช่ไหม เยอะเจ้ แม่ยิ้มอ่ะเห็นไหม รับ ให้รับเต็มที่เดี๋ยวเชื่อ ท่านแม่เปิดออกมาสิ ลูกเปิดออกมา อย่าอั้น ให้ท่านแม่เปิดออกมาให้ท่านแม่รับออกมาคิดออกมา อย่าอั้น วากี
ஓம் சக்தி பகவதி கொடுங்கல்லூர் வாழும் நாயகி ஓம் மண்டைக்காடுரையும்
แม่สวยมาก
மகாசக்தி சரணமம்மா.
เยสวาดียาบักเกเรมังกา แม่มีความสุขมากเลยอะ วันนี้ได้มาเปิดบารมี
சரணமம்மா.
ก็ยชิกาบากเตยสมากบาริยาตยสมากบาริยาโอมกยสมาติกาบาริยสมาติกา
ஓம் சக்தி பாவையம்மா
อากยสมาติกา
கொல்லிமலை வாழ்நாயகி ஓம் ஸ்ரீரங்க பட்டணத்து
ยะบา ชิกาบาติยสมาติกาบา
Ranganayaki சரணமம்மா. சர்வமங்கள நாயகியே ஜெயசங்கரியே ஈஸ்வரி
ชิกาบาปาติยมาติยส
சண்டி சாமுண்டி ஸ்ரீ கௌரி
โอมกยสมาติยสมาติกาบาริยบาริยสมาติการิยกมาติ
நாராயணி நமோஸ்துதே.
โอ โอเคยะตรมากะยะตระยะสระวะยะระบาริยสมาติกายะตระยะตระวะเดยะสมากะแล้วพระแม่พูดออกมาลูกโอมกยะสมากะบะกะยะระบาริยะสมา ยะตระจิกะบาริยะตระ ยะระบาริยะระ ตาไหลเหมือนกันเลย อิ่มสุขอะพระแม่มีความสุขใช่ไหม ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเขาต้องรับพระแม่เต็มบารมีไหม ต้องรับใช่ไหม ใช่ไหมพระแม่ เดี๋ยว โอเคยะตระ ยะระบาริยะส พระแม่พูดออกมา รู้ไหมพระแม่พูดออกมา โอมกยะสุกะปะปะกะยะสมาติกะปะติยะตมาติยะปะติยะสุกะปะปะติยะตมาติยะส อะปะกะยะตมาติยะตยะสมาติกะปะยะกะปะยะ ชิกะปะติยะตมาติยะ โอเคพระแม่ โปรยดอกไม้แล้วก็ให้พรเขาเป็นภาษาเทพนะ โอมกะเยสระบะพูดออกมาพระแม่พูดให้เขาเลยชิกาบาติยะตยะสระตมกะกะ โอมกะเยสระมะกะกะตยะสมาติกะปะเกกะปะติยะสมาติกะปะเกชิระบาติยะยะสมาติกะ อะติยะตมาติกะปะติยะสมาติยะ ยะตระ อะไรกะยะตมาติกะ ยะตระ ปะกะเยสมาติกะปะติยะสมาติกะ อืม มีพระแม่ลักษมีด้วยนะใช่ไหมพระแม่ลักษมีด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเจ๊
ஓம் சக்தி நாகக்கன்னி நாகர்கோவில் ஈஸ்வரி ஓம் ஆரல்வாய்மொழியில் இசக்கியம்மனே சரணமம்மா.
เดี๋ยวเจ๊ สวยไหม
சர்வமங்களநாயகியே ஜெயசங்கரியே ஈஸ்வரி சண்டி சாமுண்டி ஸ்ரீகௌரி
โอมกาลิเยสมาดิกาปาดมกิเจระมาดิกาดิกาอัตมะกากิระปาริเยสมาดิกาปาดิเยสกา กาลิเยสมาดิกาปามากิเยสมาดิกา อาริเยสมาดิกาปานเยสมาดิกา โอมกาลิเยสมาดิกาปาดิเยสมากา กาลิเยสมาดิกาดมาดิกาสมา อาริยาปาริเยสมาดิกาสุรกาปาริเยสมาดิกา โอมชิกา ชิกาปากาลิเยสมาดิกาตัวริเยสมาดิกา เยตบาเยสกา ปากเยสกา เยระบาเยระบาเยระบาชิ ชิกาบามาดิกา ปากเยสมาดิกาบาชิกา โอมาปากเยสมาบาเยสมาดิกา เยระบาเยสมาดิกา อันเยสมาดิกา เยส เยส พูดละกาลิเยสมาดิกา เยส กาลิเยสมาดิกา พ่อแม่พูดสิพูดมาเมื่อกี้เลย ยังพูดไม่เต็มนะต้องกลับไปปฏิบัติเพิ่ม เยอะ เจเกรกา กาลิเยสมาดิกา จุดา พ่อแม่พูดสิ โอมากาเยสมา เยระบาเยสมาดิกา อาดิยาบาเยสมา จุดาบา กาลิเยสมาดิกาดมากา เยดา กาลิเยสมาดิกาบาตราเยสมาดิกา เยสบาเยมาดิกาจุดา เยดา บาเดีย กาลิเยสมาดิกาบา เยสมา พูดแล้วเห็นไหมแต่ว่าเสียงไม่ดังอะ อาเดียบา บากา เยดา เยดาบาชิมาเลยพระแม่มีความสุขมากนะวันนี้ที่ได้มาพระอานะ แล้วก็ได้รู้ แล้วเดี๋ยวต้องปฏิบัติยังไงให้พระแม่ชี้แนะเยซูวะเจบากา เยโรบา บาเยเด เยโรบาชิวะสวยนะ พูดแต่เสียงออกนิดๆเสียงอยู่ในคอ ประมาณแก เดี๋ยวกลับไปปฏิบัติอีกนิดเดียว ก็ได้เยอะละ นะใช่ไหมพ่อแม่ เยอะ มีรัศมีด้วยอะสวยด้วยอะใช่ไหม เอเรียโนเร ซิกา ซิกาบาดิกาวานยูโรบาดิกา ยูโรเห็นไหมเวลายิ้มอะ ไม่ใช่เจ้าตัวเลยนะ ใช่ปะไม่ใช่เลยอะ เนี่ยคือเทพองค์ในนะดูนะถ้าคนรู้จักอะจะเข้าใจนะเนี่ย จะสัมผัสได้แล้วจะขนลุกเลยว่าอืมไม่ใช่เขาอะและไม่ใช่ผีอะ ใช่ผีป่ะพ่อแม่ ใช่ผีป่ะ ขอน <laughs> พระแม่จะแกล้งไงว่าเพราะบางคนแบบว่าลงไงเป็นผีเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือองค์เนี่ยจะ ไม่ใช่อ่ะ ก็คือเทพก็คือเทพอะแต่มนุษย์ชอบแบบว่า จินตนาการแต่บางคนเป็นผีก็อ้างอวดอ้างเป็นเทพก็มีนะ อันนี้เป็นเทพนะพระแม่เดี๋ยวเจ๊ พระแม่สวยมากเลยนะรู้ไหม เจ๊เจ๊โอ้แอดเยสมาเลย ขอบคุณพระแม่ที่ชม ใช่ไหมพระแม่ จีอาร์ พูดออกมาเห็นไหมพูดภาษาเทพอะ จีอาร์ปเดือ จีราบริการนะจีอาร์เจ เนี่ยมีความสุขมากเลยเห็นไหมได้เปิดแล้ววันนี้ได้มาที่นี่พระแม่อิ่มสุขแล้วก็ยินดีและการสังขารก็สัมผัสได้ รวยไหมคนเนี้ย ไม่มาก เรียกว่าใช้เวลาไม่มากปฏิบัติไม่มากเดี๋ยวก็มีเงินเยอะแยะใช่ไหมพระแม่ บารมีเขามีเยอะนะ บุญเก่าเยอะนะใช่ไหมพระแม่ อืมช่วย กรรมแก้กรรมได้เหมือนกันอีกหน่อยต้องช่วยคนนะ อืม ดีละแต่ให้เวลาเป็นมนุษย์ธรรมดาก่อน แล้วเมื่อถึงเวลาที่พร้อมก็จะให้ช่วยคนใช่ไหมพระแม่แต่ต้องปฏิบัติดีแล้วก็อยู่ในศีลธรรมแล้วก็ เรียกว่าอะไรล่ะมีจิตที่ศรัทธาน้อมนำ พระแม่องค์ไหนให้ได้นานๆก่อน และทุกอย่างเถิดบันดาลให้หมดแหละ เทพเจ้าให้นะแต่ต้องทำก่อนนะยุคนี้สมัยนี้ไม่ใช่ นั่งอ้อนวอนเทพเจ้าอย่างเดียวเลยต้องทำใช่ไหมพระแม่ จริงปะ จริงไหมพระแม่เออ ยิ้มสวยยิ้มหวานนะพระแม่กาลีปางนี้ธุรคากาลีนี้ก็ไม่ดุนะดุปะ ดุแต่หวานนะ ดุแต่ยิ้มแบบว่าอืม รอยยิ้มนี่บาดใจเลยนะเนี่ยใช่ไหม สวยอะนะ ใช่ปะพระแม่ดุปะ ไม่ดุ เป็นปางที่ไม่ดุเนาะ ปกติแม่กาลีจะกรี๊ดจะดุ จะแรง ใช่ปะ ก็บอกเลยชวนมาเลยกับพวก อันนี้เมตตา บารมี นะ ปางเมตตานะอืม จีกะ จะมากันเลยอะ จะไปเยสมากัน เยสมากันดี จะไปเยส มีพระโพธิสัตว์ด้วย เยสอืม โพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์จะมีความเมตตาสูงบารมีสูง มีด้วยเหมือนกัน เนี่ยพอเปิดบารมีแล้วยิ่งองค์ข้างใน ยิ่งเปิดออกมายิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นเดี๋ยวใช่ไหมท่านแม่
வடிவுடையாளே சரணமம்மா.
เปิดให้เต็มลูกเต็มผืนนะ จะได้ภาษาเทพไง
เต็ม กล้องเต็ม เอา
ஓம் சக்தி விசாலாட்சி காசிநகர் நாயகி ஓம் நெல்லை காந்திமதி விஸ்வேஸ்வரி சரணமம்மா.
แม่ถ่าย
กล้องแม่ชัดกว่า
ลุกเลยลุกลุกให้แม่แม่รำให้สวยๆลุกเลย ลุกเลย ให้แม่ลุกรำดูซิสวยไหม ลุกเลย
ไม่เป็นไรหรอก
รำสวยไหม
ஓம் சக்தி திரிசூலி
องค์แม่รำสวยนะ
ஸ்ரீபாலா திரிபுர சுந்தரி சரணமம்மா.
เปิดให้เต็มนะภาษาเทพจะได้ออกชัด
ஓம் சக்தி பொன்மாரி தீர்த்தக்கரைவாழ் பார்வதி ஓம் தஞ்சை மகமாரி
โอ้ my God, yes, my God, yes, my God, yes, my God, I get my God, I get my God, yes, my God. เรียบร้อยสวยเลย เปลี่ยนตาม
ஓம் சக்தி முக்கண்ணி முசிறிப்புத்தூர் நாயகி ஓம் திருக்கங்குடி தேவி முத்துமாரி சரணமம்மா. சர்வமங்கள நாயகி ஜெயசங்கரியே ஈஸ்வரி
ว่าแค่ช่วยมาแกเลย ว่าแก
நாராயணி
ว่าแกได้เอาดีกับว่าแกได้บ้างเนี่ยแต่ตอนมาแกได้มาเนี่ยว่าแกได้ช่วยมาเนี่ยมาตาเรียนมา เยอะ ว่าแกจะมาดีกัน ว่าแกจะช่วยมาแกดีกันช่วยมา จะได้ยังไง
ஓம் சக்தி பத்ரகாளி
อาปะเกยสมาเดีย
அம்பகரத்தூரீஸ்வரி ஓம் காளையார் கோவிலிலே
มาเกยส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 
சர்வமங்கள நாயகி
ว่าแกจะช่วย มาเรียนมาเดีย วาเดีย จิกา วาเดียตมา เยดา เยดาสยา วาเดียตมาเดียพระแม่เจ้าให้พรกายสังขารนิดนึง เยดาบาเดียสมากา เยดา วาเดียสมากา วาเดียตมาเดีย วาเดีย วาเดียสมาเดียบาเดีย วาเดีย วาเดียสมากา เยดามาเจ วาเยเช เยดา สุขไหมมีความสุขไหมพระแม่ มีความสุขนะ เดี๋ยวเขาทำพิธีให้สมบูรณ์นะพระแม่นะ เยเช ด้วยเดียเช ให้เขาพร้อมนะให้กลับไปปฏิบัติก่อนนะพระแม่นะ จุดปะต้องเสริมให้แม่แน่นอนเยเช ต้องเสริมให้นะ ถึงจะได้รับเต็มบารมีและปฏิบัติก่อน แล้วเดี๋ยววันงานประจำปีร่วม บารมีด้วยนะมาไหม มาสิ องค์นายต้องนำพามาหมดแล้ว ใช่ไหมงานประจำปีของพระแม่ มาใช่ไหม ต้องให้การสงสารพามานะ เออ องค์นายต้องการมานะ พูดจะ เออชุกาบาเลียสิกะ เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวนะ ได้ยินไหมเขาพูดองค์นายพูดอะ ว่าเกี่ยวกับใช่ไหมให้เสริมบารมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเยอะใช่ไหม บอกเกี่ยวกับ เยอะใช่ไหม เยอะมากาเลยเยอะเยอะ เยอะมาเลย คือเขาพูดได้แล้วอะแต่ว่าเสียงยังไม่ดังมาก ปฏิบัติเพิ่มอีกนิดเดียว นะ เดี๋ยวพอดูงานประจำปีเลย ชัดเจนแล้วแม่มาประทานพรด้วยนะ เดี๋ยวจะ ร่วมขบวนแห่ด้วยนะ เดี๋ยวเชื่อ ว่าแกเออเดี๋ยวเชื่อ เดี๋ยว สวยนะ
สวย
ว่าแก มาดูมา
สวยงามมาก
สวยงามมากเลยพระแม่ เป็นพระแม่ปางที่สวยเมตตามากไม่ไม่ดุร้ายไม่ดุดันมาก ส่วนใหญ่จะเห็นพระแม่ทุรคาที่ดุ นะ อ่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว วาเดียตรมบากะ เดี๋ยวแม่ลักษมีด้วยนะ แล้วก็แม่สุรัตน์ด้วยเป็นเรียกว่าปาง พระแม่พัตรีสติเดี๋ยวเชื่อวะเดี๋ยวเชื่ออืม เดี๋ยวเชื่อพัตรีสติ ใช่ไหมพัตรีสติเดี๋ยวเชื่อใช่ไหมแม่ โอเคเจ๊โอเค โอมาเกยะลูกตั้งจิตนะลูกรับรู้ว่าพระแม่สตินะพระแม่ทั้งสามพระแม่สามปางสามภาคอยู่ในกายสังขารลูกนะเยเชียเรียสมา